สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ รอบนี้เราจะมาเรียนรู้และทำความรู้จักความแตกต่างของระหว่างคำว่าเน่ยและคำว่าหลี่กันนะคะ ซึ่งหลายๆคนอ่ะจะคุ้นๆสองตัวนี้เนาะจะแปลว่าด้านในหรือว่าข้างในนี่เอง แต่หลักการใช้นะคะมันจะแตกต่างกัน เรามาดูกันซิว่าความแตกต่างของคำว่าเน่ยและหลี่มีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างเอ่ย เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะคำว่าเน่ยจะแปลว่าข้างในนะคะ อ่านว่าเน่ยนะคะ เรามาดูกันคำว่าเน่ยมันจะเป็นภาษาเขียนค่ะน้องๆ ใช้กับคำศัพท์ที่มันเป็นพยางค์เดียวนะคะ ต้องเอาไปคู่กันเนาะ โดยคำว่าเน่ยมันจะตามหลังคำศัพท์พยางค์เดียวนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำศัพท์กันอ่าจริงๆคำว่าในประเทศนะคะ เราจะเรียกว่ากัวเน่ย กัวเน่ยนะคะ กัวเน่ยก็คือในประเทศคำว่ากัวนะคะก็คือประเทศหรือว่าสัญชาตินะคะ เติมคำว่าเน่ยที่แปลว่าในเข้าไปก็คือกัวเน่ยในประเทศนี้เอง อันนี้ตรงตัวนะคะ ตัวที่สองค่ะ ในห้องเรียนก็คือชื่อเน่ย ชื่อเน่ยนะคะ ชื่อเน่ยก็คือในห้องเรียนนี่เองคำว่าชื่อตัวนี้มันมาจากคำว่าเจียวชื่อที่แปลว่าห้องเรียน ส่วนเน่ยก็แปลว่าในใช่ไหมคะ ชื่อเน่ยจะแปลว่าในห้องเรียนนี่เอง ตัวที่สามคำว่าในเมืองค่ะ ชื่อเน่ยอ่า ชื่อเน่ยเหมือนกัน ถ้าสังเกตดูนะคะคำว่าในห้องเรียนกับในเมือง อ่านเหมือนกันและพินอินเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แต่นะคะดูอักษรจีนดีๆ อักษรจีนจะเขียนต่างกัน เนาะ เวลาเราไปสนทนานะคะ เราต้องดูคำบริบทใกล้เคียงของคำว่าซื่อเน่ยนะคะ ว่าเขาจะบอกซื่อเน่ยที่แปลว่าในห้องเรียน หรือคำว่าซื่อเน่ยที่แปลว่าในเมืองนะคะ ซื่อเน่ยที่แปลว่าในเมือง ซื่อตัวแรกนะคะ ก็คือเมือง เน่ยแปลว่าใน รวมกันซื่อเน่ยแปลว่าในเมืองนะคะ ตัวสุดท้ายคำว่าในโรงเรียนเซี่ยวเน่ย เซี่ยวเน่ยนะคะ เซี่ยวมันมาจากคำว่าเฉียเซี่ยวที่แปลว่าโรงเรียน เน่ยแปลว่าในนะคะ เซี่ยวเน่ยถึงจะแปลว่าในโรงเรียนนี้เอง ข้อที่สามเขาจะบอกว่าสามารถวางไว้หลังคำนามเพื่อแสดงเวลาค่ะ หรือจะบ่งบอกขอบเขตของเวลาก็ได้ ตัวโครงสร้างของมันนะคะ ก็คือระยะเวลาบวกคำว่าเนยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำศัพท์กัน ภายในหนึ่งปีก็คือ อี้เหนียนเนย อี้เหนียนเน่ยนะคะ อี้เหนียนแปลว่าหนึ่งปี เน่ยแปลว่าใน รวมกันเป็นอี้เหนียนเน่ยก็คือภายในหนึ่งปีนี่เอง ตัวที่สองภายในหนึ่งชั่วโมง一个小时内一个小时内นะคะ一个แปลว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งอันนี่เอง小时คำนี้เราจะอ่านว่า小时แปลว่าชั่วโมง 内แปลว่าในนะคะ一个小时内ก็คือภายในหนึ่งชั่วโมงนี่เอง ตัวสุดท้ายภายในสัปดาห์นี้เปิ่นโจเน่ย เปิ่นโจเน่ยนะคะเปิ่นโจ เรามาแยกคำของคำว่าเปิ่นโจกันก่อน เปิ่นตัวแรกเป็นลักษณะนามของหนังสือแปลว่าเล่มนะคะโจมันมาจากตัวคำว่าโจที่แปลว่าสัปดาห์นี่เอง นะคะเปิ่นโจอันนี้ความหมายรวมกันก็คือภายในสัปดาห์นี้นะคะเน่ยก็คือในใช่ไหมคะเปิ่นโจเน่ยก็คือภายในสัปดาห์นี้นี่เอง ตัวต่อมาคำว่าหลี่ หลี่แปลว่าข้างในหรือว่าด้านในนะคะ เรามาดูกันคำว่าหลี่มันจะเป็นภาษาพูดนะคะน้องๆใช้พูดถึงคำว่าในกับคำศัพท์ที่สองพยางค์ขึ้นไปหลี่ตัวนี้จะสามารถใช้ร่วมกับคำว่าฉงคำว่าเซี่ยงคำว่าหว่างได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำศัพท์กันนะคะข้อแรกเขาจะบอกว่ามองออกมาข้างนอกจากในห้องเรียนใช่ไหมคะ เราจะพูดว่า从教室里向外看从教室里向外看นะคะฉงแปลว่านับจากเจียวชื่อจะแปลว่าห้องเรียนนะคะคำนี้เจียวชื่อคำว่าหลี่คือในใช่ไหมคะแต่มันจะมีคำว่าเซี่ยงด้วยเซี่ยงตัวนี้จริงๆถ้ามันอยู่ตัวเดียวจะแปลว่าทิศทางแต่พอมันเอามารวมกับคำว่าหลี่ก็คืออะไรคะ จากในห้องเรียนนี่เองถ้าสังเกตดูนะคะเพราะว่าหลี่มันสามารถใช้คู่กับคำว่าเซี่ยงได้นะคะไหว้แปลว่าด้านนอกข้านแปลว่ามองดูนะคะ从教室里向外看从教室里向外看ก็คือจะแปลว่ามองออกมาจากข้างนอกจากในห้องเรียนนี่เอง อันที่สองนะคะโทรไปหาที่บ้านเราจะพูดว่าหวังเจียหลี่ตาเตี้ยนขว้า หวังเจียหลี่ตาเตี้ยนขว้านะคะ หว่างตัวนี้ถ้าสังเกตดูคำว่าหลี่จะใช้ควบคู่กับคำว่าหว่างด้วยใช่ไหมคะอ่าตัวนี้ก็คือจะแปลว่าในเช่นกันนะคะเจียแปลว่าบ้านหลี่แปลว่าด้านในใช่ไหมคะตาเตี้ยนขว้าแปลว่าโทรศัพท์นี่ ตาเตี้ยนขว้านะคะคือการโทรศัพท์ หวังเจียหลีตาเตี้ยนขว้าการโทรไปหาที่บ้านนี่เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ใช่ไหมคะ ความแตกต่างเนาะของคำว่าเน่ยและคำว่าหลี่กัน นะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะสองคำนี้มันก็คือจับแล้วว่าด้านในทั้งคู่เลยนะคะคำว่าด้านในหรือคำว่าในนี่เอง มันจะต่างกันก็แค่ว่าเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนเท่านั้นนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกด้วยนะจ๊ะ ในการทำคลิปดีๆต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ